วันนี้ไปชมมวยไทยมันๆต่อยกันไม่ครบยก ชกกันในน้ำหนักพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือ นำไทยเพชรหนองกี่อายุ ยี่สิบหก ปีจากประเทศไทย กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือเจ้าเชิงดงอายุ สิบเก้า ปีจากประเทศจีนนะครับ วันนี้ไทยกับจีนมาเจอกันนะครับ นำไทยนี้สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรชกมา สามสิบห้า ครั้งชนะ สามสิบ แพ้ ห้า ไม่มีเสมอนะครับ ส่วนเจ้าเชิงดงนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรชกมา ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบหก แพ้ สอง ไม่มีเสมอ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ก็ฟังกติกาจากกรรมการนะครับ พร้อมแล้วกรรมการก็บอกลุยมาดูยกที่หนึ่งกันเลย เตะไปนำไทย เฮาดงเตะมาเรียกสั้นๆว่าเฮาดงเลยนะครับ เจ้าเชิงดงเตะมา ดุดันเลยนะครับมวยจีนมาถึงก็ลุยเลยใช้ความสดบทความเก๋าเอามันสองเข้าไป นำไทยมันสองไป นำไทยมันเข้าลำตัวกอดไว้ ซอกไปนำไทย แต่เฮาดงยังเดินลุยอยู่นะครับเฮาดงเดินไปนำไทยจอยางจอยางขึ้นเหมือนกัน มันไทยมันสองมาเฮาดงมัดสวนขึ้นมามันถึงสองขึ้นเตะไปโอ้ รัวไปเป็นชุดเหมือนกันนะเฮาดง เฮาดงมันสองเข้าไป ยับไป นำไทยว่าไงนำไทยเตะจอยางมา ประสบการณ์ต้องนำไทยนะครับ เฮาดงยับมา นำไทยมันสองสวนไปนำไทยโดดโอ้เฮาดงโดดเข้ามาเลยนะครับ ยับมาเตะเจ้ายางไว้นำไทยก็ยัง สวนมามันสองก็นำเหมือนกันนำไทยเตะเจ้ายางมาเฮาดงก็เตะขึ้น ยับไป ยับไป นำไทยเจ้ายางเตะขึ้นเลยนะครับ เฮาดงไม่กลัวรุ่นพี่แล้วเดินลุยเลยเอามาตรงสองแรกกันเตะไว้เฮาดง นำไทยว่าไงนำไทย วนไปก็เตะมาอยู่นะครับนำไทยก็เตะสวนทีไว้อ่ะ นำไทยมาเข้าลำตัว เตะมาโอ้ต่างคนต่างเตะเลยลูกเตะของนำไทยจะมีน้ำหนักกว่านะครับเฮาดงยับไปนำไทยมาสองข้างหน้าเตะมา เฮาดงยังลุยอยู่นะครับยิ่งโดนยิ่งเดินนะมาสองแรกกันโอ้โดนหมัดของนำไทย เสียไปเหมือนกันเฮาดงเฮาดงยับมาเฮาดงแทงของเข้าไปโอ้โดนหมัดนำไทยง่ายหงายไปเลยเฮาดงมันสองไปมันสองไปมันสองไปโอ้ยิ่งโดนยิ่งลุยนะครับเฮาดง นำไทยแทงเขาไปโอ้กดคอมาโอ้กดคอมาจะแทงเขากรรมการแยกมาเลยนะครับ นำไทยเดินบ้างนำไทยเตะไปโอ้เตะเราเซถลาไปเลยนำไทยฟันศอกเข้าไป แทงเขาเข้าไป เอาเฮาดงดันไว้นำไทยแทงเขาเข้าไปเวียงล้มลงไปโอ้เหลี่ยมมวยดีนะประสบการณ์สูงเลยนะครับ นำไทยเอาดงลุกมาได้นำไทยมันสองข้างหน้าโอ้เซไปมีอาการหน่อยแล้วเฮาดงมีอาการนำไทยจ่อย่างเฮาดงมันสองมา อ่าเดินบ้างเฮาดงไม่กลัวแล้วยิ่งโดนยิ่งเดินนะฟันศอกเข้าไปโดนเข่าสวนมาเลยเอากอดไว้โยกรรมการแจ้งว่า นำไทยรอจังหวะอยู่นำไทยเจาะยางไปเอาดงเตะมา หมัดวืดไป นำไทยหมัดเข้าหน้าไปเอาล็อกคอไว้ แทงเขาเข้าไปนำไทยแทงเขาเอาเบี่ยงออกไปเอากรรมการแยกมา นำไทยเดินบ้างนำไทย เอาดงขยับไว้นำไทยเตะไปเอาดงเตะมาเอาจับขาได้จับขาได้เกี่ยวขาลงไป กรรมการไม่ว่าอะไรหมดยกที่หนึ่งนะครับโอ้ดูเหมือนนำไทยจะมั่นใจเลยนะครับผ่านไปยกที่หนึ่ง ว่าตอนยกที่สองนะครับกรรมการเรียกมาออกมาเลย กรรมการเรียกมาอยู่ พร้อมแล้วลุยต่อยกที่สองนำไทยเตะไปโอ้เตะไปแลกเตะกันเลยนะครับ มันให้มันสองข้างหน้าน้องเขาดงมันสองข้างหน้าขึ้นเหมือนกันเนาะต่างคนต่างโดน นำไทยอืมเขาดงหมัดวืดไปวืดมาเลยน้ำนำไทยเตะไปมันสองข้างหน้า เตะมาน้ำไทยหมัดสวนขึ้นเลย โอ้ตอนดูเดือดแล้วมันน้ำไทยสอกไปโอ้ศอกสวนมาศอกสวนมาวืดไปวืดมาน้ำไทยมันโอ้โดนหมัดล้มลงไป อ่ากรรมการว่าอะไรครับนำไทยโดนหมัดเริ่มมีอาการแล้วนำไทยหมัดสวนมา นำไทยมีอาการบ้างแล้วนำไทยมีอาการบ้างเอา เหาดงหมัดวืดไปนำไทยเตะมาเหาดงมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้รวมมาเป็นชุดเลย ตอนนี้เหาดงเริ่มได้ใจแล้วครับลุยใหญ่เลย นำไทยเตะมามันอืมเหาดงหมัดวืดไป นำไทยมันสองข้างหน้า นำไทยมาเข้าลำตัว นำไทยเตะมาไม่สนแล้วเหาดงยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับไม่สนเอาเวียงล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลย ไม่มีอาการอะไรนะครับเหาดงโดนแล้วยังเดินเลย เอามันทั้งสองขึ้นมาเหาดง เหาดงมันยับเข้าไป เตะเจ้าย่าง ยับไป นำไทยมันสวนมาเอาต่างคนต่างโดนนำไทยมีอาการโดนเป๋ไปโดนศอกมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าเหาดงมันสองข้างหน้าไปรวมหมัดไปเลยโอ้นำไทยต้องกอดไว้เลยนะครับ โอ้เหาดงนี่โดนแล้วมีอาการแต่นำไทยโดนไม่ได้อาการออกเลยนะครับเอานำไทยเดินบ้าง นำไทยมาเข้าลำตัวนำไทยโอ้โดนหมัดของเหาดงเข้าหน้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไปอ๋อนำไทยมีอาการมีอาการเอาล้มลงไปเลยนะครับ โอ้เริ่มลุกช้าแล้วนำไทย เอาเหาดงลุยต่อเหาดงมันสองข้างหน้าโอ้โดนหมัดซีเปเปไป อ้าว เหาดงเดินไปน้องเหาดงมันสองเข้าไปแทงเขาเข้าไป โอ้ใช้ความสดบทความเก่าทำให้นำไทยนี่ป้อแป้แล้วตอนนี้นำไทยมันสองข้างหน้าเหาดงมันสองข้างหน้าขึ้นเหมือนกันโอ้มีอาการนะครับเขาเตะโดนหน้าเอาขาอ่อนลงไปเลยกรรมการแยกมากรรมการได้ว่าอะไรยังให้โอกาสอยู่ เหาดงมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้ามันสองเข้ามา นำไทยพยายามจะกอดคอแทงเขาอยู่นำไทยศอกสวนมา เหาดงมันสองข้างหน้าไป กอดคอได้กอดคอได้กรรมการแยกว่า โอ้นำไทยนี่ป้อแป้แล้วตอนนี้โดนหมัดมีอาการเลยนะครับ นำไทยศอกเข้ามา มาถึงสองข้างหน้า นำไทยเตะไปดงไม่มีอาการอะไรยังเดินลุยอยู่เอาดงหมัดสองข้างหน้านำไทยหมัดสองข้างหน้าเอานำไทยมีอาการครับโดนหมัดแล้วมีอันมีอาการเอามีอาการเอาเป๋ไปเป๋ไปโอ้ฟุบลงไปเลยโอ้กรรมการนับเลยคราวนี้ นับเลยยังเป๋ยังมึนอยู่โอ้กรรมการยุติการชกไปนะครับโอ้นำไทยโดนแล้วมีอาการเห่าดงโดนยังไงก็ทนได้นะครับ สีทนได้เลยเห่าดงเนี่ยโอ้สะใจเลยนะครับด้วยครั้งมาโดนไงนะครับโอ้ ล้มนี่กรรมการมันยังไม่นับนะเตะเข้าหน้าไปหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้า เตะไปก่อนแล้วหมัดนี้เข้าหน้าโอ้นำไทยนี่เป๋หันหลังให้ ล้มลงไปเลยนะครับ โดนหมัดเข้าหน้าซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยต้องวิ่งหนีเลยนะครับ โอ้ไม่ไหวเลยกรรมการก็มาชูมือให้เลยนะครับ เป็นนั้นว่าเจ้าเชิงดงชนะไปในยกที่สองนะครับก็ยินดีกับเจ้าเชิงดงเป็นกำลังใจให้นำไทยนะครับ